สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับผม Super Gamer และ ยินดีต้อนรับกลับสู่โซลาร์บอลไม่เหลือดาวเคราะห์ในระบบสุริยะแล้วตอนที่หนึ่งสองสามไม่พูดพร่ำทำเพลงไปครับ
ความเดิมจากตอนที่แล้วดาวเคราะห์หลายดวงได้ออกจากระบบสุริยะเพราะเหตุผลของตัวเอง
โอ้โหเหลือสองดวงเหรอ เอาแล้วเนปจูนอะ
ขณะเดียวกันเหล่าดวงจันทร์ได้รวมตัวที่แถบไคเปอร์เพื่อพูดคุยเรื่องที่จะทำต่อไป
Solar Guard ดาวศุกร์
เฮ้ยไอ้จืด
ไอเจออีกแล้วยังไม่จบ
มีธุระอะไรดาวศุกร์
เฮ้ยอคติอะไรกับฉันไหมเนี่ย
อะไร นายตกใจเรื่องไงที่ฉันไม่ได้ตื่นเต้นตอนนายทักน่ะ
ฉันยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
นายเพิ่งจะเรียกฉันว่าไอ้จืดนะ
โอเคโอเค
โอเค ดาวพุธช่วงนี้ดาวพุธก็
ดาวพุธมากับฉันหน่อยได้ไหม
ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่
จะแกล้งอะไรฉัน
สนใจกับคำว่าไอ้จืด
ไม่ฉันไม่เฮ้ยฉันไม่อยากให้ดวงอาทิตย์รู้ว่า
รู้เรื่องอะไร
อ้าวชิปเปกแล้ว
อ่ามามาไม่มีอะไร
แล้วเพื่อนๆของเราไปไหน
เอ่อ
ดาวศุกร์ ความกว้างของฉัน
<laughs> ความลับ
ลง หลังจากที่ดาวพฤหัสเคยทำลายดาวเคราะห์น้อย
แป๊บเดียวเอง ความกว้างลดลงคืออะไรวะ
แบบไม่เหลือชิ้นดี นายควรจะบอกฉันมาดีกว่า
ว่านายกำลังซ่อนอะไรเอาไว้
เปลี่ยนอารมณ์แทบไม่ทัน
โอเคไหมเพื่อน
โอเคแต่แต่แต่
เป็นหน้าแมว
แต่แต่นายต้องไม่ชอบแน่
หน้าแมวด้วย
เดี๋ยวฉันตัดสินใจเองว่าชอบไม่ชอบยังไง
ดวงอาทิตย์โคตรน่ารักเลย
บอกฉันมา
เราเอ่อเราวางแผนจะเอ่อเซอร์ไพรส์วันเกิด
เอาเซอร์ไพรส์วันเกิด
โลเอ่อวันเกิดปีที่เอ่อ
โกหก
สี่จุดหกศูนย์สาม พันล้านปีกับกี่ปีนะ
ใช่ใช่
พวกนายจำได้ด้วยเหรอว่าเป็นวันพรุ่งนี้
ดวงอาทิตย์โคตรน่ารักเลย
มีอะไรเหรอ
ไม่เคยคิดว่าดวงอาทิตย์น่ารักจนถึงฉากเนี้ย
ไม่เอาหน้าดาวศุกร์อย่าทำให้เซอร์ไพรส์ต้องกร่อยสิ
อาจนาย
โอเค โอเค ฉันจะทำเป็นไม่รู้อะไรทั้งนั้น พวกนายวางแผนฉลองวันเกิดกันต่อได้เลย ลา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 
ผมเพิ่งรู้สึกว่าดวงอาทิตย์น่ารักขึ้นก็ตอนนี้แหละ
อ่า ทำไมต้องเป็นฉันด้วยที่มารู้อ่ะอ่า
เฮ้ย ดึงไป
เฮ้ย นายอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ดึงแบบนี้เลยเหรอ
ฉันไม่ใช่ดวงจันทร์ของนายนะ
มันไม่ใช่การเรียกดาวพุธฉันโกหก
ผมเพิ่งคิดว่าดวงอาทิตย์น่ารักก็ ตอนนี้แหละ
อ๋อ โอ้โหนายทำงานหยาบแล้ว
งั้นเดี๋ยว
ฉันต้องทำดาวเคราะห์ทุกดวงหายไปหมด
หมายความว่าไง เพื่อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยว โลกก็ด้วยเหรอ
โลกก็ไปเหมือนกัน
ได้ไง ตอนไหน ทำไมอ่ะ
<laughs> โลกโลกไปตามหาที
ไม่รู้ไม่รู้แต่ก็ไม่รู้
อาร์ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้คำตอบว่าทีอาร์
งั้น พวกเราคือดาวที่เหลือในระบบสุริยะเหรอ
คือใคร ผมแค่เคยได้ยินชื่อ ทีอาร์
ฉันกับนาย
ใช่
ใช่แล้วก็ทีอาร์เขาทำให้โลกกับดวงจันทร์มีหน้าตาไปถึงถึงวันนี้ปะ
ถ้าเป็นดาวอังคารไม่ใช่นายก็ดีสิ
เฮ้ย
เราต้องรบกวนทุกท่านรับชมประกาศสำคัญก่อน
โอเค ไป
และทุกๆวิดีโอ
เออมีข้ามเลย
เข้าเรื่องกันดีกว่า
ช่วงแรกผมดูนะ ช่วงนี้ไม่ดูละ ชมรมดวงจันทร์มูลขับ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ขอบคุณในการประชุมชมรมดวงจันทร์วันนี้ อยากให้ดวงจันทร์ของยูเรนัสขึ้นมาพูดด้วย ไททาเนีย
ขอบคุณไททัน ฉันเชื่อว่าเพื่อนๆกังวลกับดาวเคราะห์ของเรายูเรนัส
ไททาเนีย
ที่เป็นดาวดวงเดียวที่เห็นด้วยกับดาวเคราะห์ X ในการแข่งขันของดวงอาทิตย์ นั่นหมายถึงเขาเห็นด้วยที่ทำให้เราตกอยู่ในอันตราย กับเหตุผลงี่เง่า ฉันเลยอยากเสนอเรื่องการย้ายดวงจันทร์ทั้ง ยี่สิบเจ็ด ดวงของยูเรนัส รวมถึงฉันไปดาวเคราะห์ดวงอื่น
ฮะ ไททาเนียนี่เธอตั้งใจจะ
ฮะ
ดาวพฤหัสตอนนี้มีดวงจันทร์ เก้าสิบห้า ดวง ส่วนดาวเสาร์มี หนึ่งร้อยสี่สิบหก ดวง และฉันรู้ดีว่าไม่มีพื้นที่ให้เราแล้ว เนปจูนอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดี ซึ่งเขามีดวงจันทร์ สิบหก ดวง โดยที่มีไทรทันเป็นดวงใหญ่ที่สุด
ไททาเนีย
มันออกเสียงว่าไททันหรือไท
ฉันว่านั่นไม่ใช่ความคิดที่ดีนะ
ไททันวะ
เอาจริงเหรอ ไม่มีใครอยากแบ่งที่ให้เราเลยเหรอ แล้วเราจะประชุมกันเพื่ออะไรล่ะ
ก็เพื่อที่เราจะมาหาข้อสรุปในเรื่องที่เรากำลังเผชิญอยู่ ไม่ใช่ช่วยกันให้หนีปัญหาของตัวเอง
ดาวเคราะห์ของเราต่างก็มีข้อผิดพลาด แต่เราต้องไม่แก้ปัญหาโดยการหันหลังหนีพวกเขานะ
แล้วยังไงล่ะ เราจะกลับไปหายูเรนัสทั้งๆที่เขาหันหลังใส่เราก่อนนะเหรอ
ฉันฉันฉันรู้นะว่าไม่ใช่แค่อุดมการณ์แต่เพราะว่าเธอเป็นครอบครัวของเขานะ
พวกฉันไม่อยากให้นายวิตกนะ แต่ดาวเคราะห์เราหายไปหมดแล้ว
เออ
ฮ่าฮ่า
ใช่
ตลกมากเลยคาลิสโต
<laughs> ตลก
แกนิมีดคาลิสโตเคยตลกกับเขาด้วยเหรอ
คาลิสโต
ใช่ ก็จริงแต่ว่า
โอ้ผมรู้ชื่อดวงจันทร์หลายๆดวงนะ เจนิเมต
หายไปไหนหมด
หายจริง
เห็นยัง
ถ้าให้ผมเรียงนะ
บอกแล้ว
เชื่อ
ดาวเสาร์กับดาวอังคารเหมือนไป เอาดวงอาทิตย์ลับ
โอ้เพื่อน
ยอดเยี่ยมดาวศุกร์เซอร์ไพรส์วันเกิดของดวงอาทิตย์ก็คือความว่างเปล่า
<laughs> โคตรดังเลย
และก็หมายถึงระบบสุริยะที่เขาถวายชีวิตให้ คือไร้ความหมาย
เพื่อนมีปัญหากับฉันมากเหรอ
เอ้าแล้วจะทำไม ฉันทำนายเสียความรู้สึกเหรอดาวศุกร์
ฉันจะบอกว่านายไม่เป็นตัวเองเลย
แล้วนายจะมารู้อะไรกับฉันล่ะ
เฮ้ยฉันแค่
ดวงอาทิตย์
แล้วไหนล่ะเซอร์ไพรส์วันเกิดของฉัน ดาวพุธ
เดี๋ยวไม่ใช่ดาวศุกร์พูดแบบนั้นเหรอ
ตอบให้ตรงคำถาม
อ่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะ นี่เราใช้การหมุนรอบตัวนายของโลกในการวัดปีนะ แต่นายยังไม่ได้หมุนเลยอะ
ไม่จริงอะฉันหมุนรอบใจกลางของจักรวาลที่ใช้เวลา สองร้อยยี่สิบ ล้านปีของโลก
เอาจริง เจ๋ง ถ้านับตามใจกลางของจักรวาลนายมีอายุ ยี่สิบ ปีเหรอ
ใช่ เห็นแบบนี้แต่ก็ยังฟิตอยู่ไอ้น้อง
เออยี่สิบมันก็ต้องฟิตอยู่แล้วดิ
โคตรจะเจ๋งเลยดวงอาทิตย์ งั้นเราอ่าอยู่ในที่ของ
อะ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 อย่าเพิ่งรีบไปสิ ฉันรู้นะว่าใครพยายามเลี่ยงจะเล่าเรื่องจริงกับฉัน บอกฉันมาได้แล้ว ว่าตอนนี้ทุกดาวหายไปไหนหมด
อ่า
เราไม่รู้
เอ่ออะไรนะ
ฉันลองไปตามหาพวกเขาดูแต่พวกเขาหายไปหมดเลย
แล้วพวกเขาทิ้งแล้วเหรอ
เราไม่รู้ โอเค
<laughs> ดวงอาทิตย์
มันต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นเพราะงั้น
เอาผมนึกว่าดวงอาทิตย์จะโกรธนะเนี่ย
แสดงว่าเขาทิ้งฉันแล้ว
เอาคุณไม่ทันขาดคำ
ทุกอย่างที่ฉันทำมาตลอดพันล้านปีทำเพื่อพวกนายทุกดาว และทิ้งฉันไปกันหมดนั่นเหรอ
แต่ความจริงเรายังนะ
ใช่ พวกเรายังอยู่นะ
อย่างอย่างนั้นเหรอบบางทีฉันคงจะฟุ้งซ่านไป ที่จริงพวกนายไม่ได้อยู่แล้วฮะ
ฮะหมายความว่า
แล้วฉันจะรู้ได้ยังไง
ดวงอาทิตย์ถึงจะดูไม่ดีนะ
ไม่เข้าใจ
แต่อะไร
แต่
รู้ใช่ไหมว่าคืออะไร
ใช่แล้ว เอ่อ นายรู้เหรอว่าเขาหมายถึงอะไร
ฉันว่าหมายถึงความพินาศของ
ความพินาศของสิ่งมีชีวิต เจ้าโลกไม่รักดี
<laughs> เอา โลก
ฉันอุตส่าห์สังเคราะห์แสงให้กับพื้นผิวของมันแต่มันก็เลือกที่จะออกไปแข็งตายที่ความว่างเปล่าของ
โลกไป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 ตามหาทีอา ไปตามหา จะเรียกว่าหาทีอาไม่ได้ตามหาความหมายของชีวิต
อวกาศนี่เหรอคือสิ่งที่แกนมิดพูดถึงตอนที่มันบอกฉันว่าดาวเคราะห์จะมา
แต่ว่าทีอา
พวกนั้นจะกลับมาทำร้ายฉัน ดาวเคราะห์ของฉัน
ดวงอาทิ
อืมจะโกนซะดังเลย
ตย์ ฉันรู้ว่ามันรู้สึกแย่ แต่จนกว่าเราจะรู้ว่าใครเป็นอะไร เราใจเย็นก่อนได้ไหม
ใช่ เรามาเสียสติแบบนี้มันไม่ดีเท่าไหร่หรืออะไรก็ช่าง
ใช่ใช่ดาวศุกร์พูดถูก
นายรู้อะไรไหม ที่บอกมาก็จริงแหละ เราต้องใจเย็นไว้ถูกไหม
ทำไมรู้สึกตอนที่ดวงอาทิตย์น่ารักแปลกๆวะ
ฮะใช่
เออเออใช่
และพวกนายที่ซื่อสัตย์ต่อฉัน ดาวพุธวงโคจรของนายใกล้ฉันมากกว่าดาวอื่นๆ ส่วนนายดาวศุกร์ก็ใกล้รองลงมาและร้อนที่สุดในระบบสุริยะ เป็นแค่รองของฉันเอง ฉัน ฉันว่าไม่เคยขอบคุณพวกนายเลย
ก็ก็ก็แบบเออ
ไม่ไม่เป็นไร
งั้นนี่ก็เป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่จะนึกออก
สองดวงนี้เขาอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้นะ
เราจะออกแบบระบบสุริยะยังไง คิดว่าเราต้องมีอะไรบ้างเหรอ
ก็
เอ่อ
คงเป็น
ดาวเคราะห์
ดาวเคราะห์ใช่
ใช่
มันต้องมีอยู่แล้วดาวเคราะห์
ได้ไปสิบคะแนน
ได้แต้มก็มา
อะไร
ได้แต้ม
เอาหน้าดาวพุธดาวศุกร์มีแต้มเยอะกว่านายนะ
ก็ดาวฤกษ์ไง
ฉันว่าถ้ามี
<laughs> ดาวฤกษ์
คงเป็นดวงจันทร์
ถูกเอาไปแปดคะแนน เพราะว่านายไม่มั่นใจในคำตอบ
อะไร
อย่างที่สามคือต้องมีดวงดาวแล้วเราจะหามาจากไหน
มีนับแต้มด้วย
อ่า
ก็ดวงอาทิตย์ไงพี่
ฉันล้อเล่น ก็เพราะว่ามีแค่ฉันคนเดียว <laughs> อย่างสุดท้ายถึงจะไม่ใช่สิ่งของที่ต้องมี
<laughs>
แต่เป็นเป้าหมายสูงสุดที่เราต้องมีชีวิต
ดวงอาทิตย์ฉันว่าเราไปไกลกันมากแล้ว
ชีวิตอีกแล้วเหรอ ฉันต้องการชีวิต
ดาวศุกร์นายพร้อมจะเป็นโลกแล้วหรือยัง
ฮะ
ฮะ
ดาวศุกร์เป็นโลก
ดาวศุกร์เป็นโลกเหรอ
ใช่ และนายก็เป็นดวงจันทร์
เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> ดาวพุธเป็นดวงจันทร์
ขอต้อนรับสู่ ระบบสุริยะ สองจุดศ
โหูจบแล้วเนี่ย
นย์ ถ้าชอบก็อย่าลืมติด
<laughs> จบ โอ้ย ตอนต่อไป ตอนต่อมาครับผม ข้ามมาเลย ชมรมดวงจันทร์ยังอยู่
ทุกดวง อย่าเพิ่งตื่นตระหนกโอเค เรายังไม่รู้เลยว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
ใช่ หรือว่าบางทีพวกดาวเคราะห์อาจจะไปเที่ยวเล่นก็ได้
แม้แต่โลกด้วยเหรอ กระทั่งดาวที่มีอัตราที่
ดาวเคราะห์เขาเคยไปเที่ยวเล่นกันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
นะนะ
หรือว่าโลกเบื่อแล้ว หมายถึงสิ่งมีชีวิตมันยุ่งยากเกิน แค่คิดเฉยๆพวก
มันอาจจะดีแล้วก็ได้ พวกนั้นทิ้งเรา แล้วไง
ไททันเนี่ย
เราจะต้องมีดาวเคราะห์ไปทำไม เราเป็นดาวเคราะห์เองได้ถ้าใจเราอยาก
ไททาเนีย เราไม่ทำแบบนี้กันอีกสิ นี่เราไม่ได้เรียนรู้อะไรจาก
ฉันไม่ได้พูดเรื่องการปฏิวัตินั่นไททัน ฉันแค่กำลังจะบอกความจริง ว่าตอนนี้เราไม่ใช่ดวงจันทร์แล้ว
แล้วแล้วแล้วคำว่าดวงจันทร์มันคืออะไรกันล่ะ
วัตถุอวกาศที่หมุนรอบดาวเคราะห์
ว้าว เราเป็นดวงจันทร์ของไททัน
แต่ไททันไม่ใช่ดาวเคราะห์นี่ แต่แต่เป็นดาวเคราะห์แคระที่โดนแรงโน้มถ่วงของเนปจูนดึง
ดาวเคราะห์เราก็ใจเย็นก่อน
ดวงจันทร์ของไททัน
พวกเราไม่
โอ้ยูโรป้าใหญ่กว่าไททาเนียขนาดนี้เลยเหรอ
นี้เมทิส ฉันอยากให้เธอไปสำรวจระบบสุริยะ และรายงานเรา
อืม ดวงจันทร์สุดเร็ว
รับทราบเดี๋ยวฉันกลับมานะ
ไอ้เหี้ยจะไปเจอโลกก็ได้เฮ้ยแล้วนั่นเขาพุ่งไปทางแถบไคเปอร์
ไปเลยไหมไททาเนีย
ไปสิ
งั้น นายจะเริ่มเลยไหม
ไม่ เอา ฉันไม่อยากหมุนรอบตัวนายดาวศุกร์
มันไม่มีทางเลือกและดาวพุธ
นะดาว
งั้นนายหมุนรอบตัวฉัน
ขนาดตัวฉันมีถึง สามพันหกร้อยสิบสอง กิโลเมตร ใหญ่กว่าตัวนายใหญ่ฉันพูดถึงเรื่องนี้นะ แค่ขนาดมันก็ไม่ได้แล้วไอ้จืด
เรียกฉันแบบนั้น
ก็ได้
ดาวเคราะห์และดวงจันทร์ที่น่าโปรดปราน
ดาวเคราะห์เลย
อยู่เหรอ
ดวงอาทิตย์ ฉันไม่อยากเป็นดวงจันทร์
คิดให้ดีนะดาวพุธ ฉันจำได้ว่านายเคยเห็นด้วยกับเรื่องที่ดวงจันทร์ถูกให้ค่าเหมือนกับดาวเคราะห์
แต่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 ว่าทำไมต้องดาวศุกร์อะ
ก็เพราะมันไม่เหลือใครแล้วยังไงล่ะ เป็นดวงจันทร์ซะ
เหมือนว่านายจะไม่ได้เข้าใจว่าทำไม
ทำสิ
อ่า
เยี่ยม ดีมาก ไม่เร็วเกินไป ถูกต้อง เห็นไหม ไม่แย่เลย และพวก
เดินหน้าดาวพุธคือคือเบื่อสุด เกลียด
คือเราต้องมองหน้ากันเอง ตลอดไป
ใช่ ตลอดไป
ไทดันล็อกเขาเรียกว่าไทดันล็อกใช่ไหมไอ้แบบเนี้ย
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดวงอาทิตย์
เอ การจ้อง
ลูน่าก็ใช้เวลาร้อยล้านกว่า
ตึงตัวเองเข้ากับดาวเคราะห์เนี่ย
โลกได้เราอย่ารีบ
ร้อยล้านปีเลยเหรอ
จะจะจะจริงไหม
โธ่ก็ได้ โอเค อย่างต่อไปฉันอยากให้นายมีวงโคจรใหม่ ตอนนี้ฉันอยากให้นายอยู่ใกล้ฉัน แต่ฉันคงจะร้อนเกินไปสำหรับพวกนาย รู้ใช่ไหมจะต้องทำยังไง
ถอยห่างไปที่ของโลก
เฮอะ
งั้น ฉันมีจุดให้นายอยู่แล้วล่ะ ดาวศุกร์นายจะต้องอยู่ห่างจากจุดของฉันหนึ่งหน่วยดาราศาสตร์
ห่างกันเท่าไหร่นะ
อยู่ห่างจากฉันหนึ่งร้อยห้าสิบล้านกิโลเมตรจะดีกับชาวโลก อยู่ห่างจาก
อันนี้ไม่ใช่ชาวโลก อันนี้ชาวดาวศุกร์
ก็แค่หนึ่งหน่วยวัตถุอว กาศ
งั้นนั่นเป็นหน่วยวัดเก่าเหรอ
อืม อืม
ดีมากดาวศุกร์ ยังไงก็ไปเถอะไปได้แล้ว ไปที่ใหม่ของพวกนายไป
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดโคตรไม่ชอบ
นี่มันแย่โคตรๆเลย
อะอะไรอ๋อใช่
ไม่เอาสิ ช่วยจริงจังหน่อย
อะไร
นายชอบแบบนี้เหรอ
ฉันไม่ชอบ
เพื่อนเราหายไปหมด ส่วนนายสนแต่อยากจะเป็นโลกใบใหม่เหรอ
นายอยากให้ฉันทำอะไรฮะออกไปตามหาพวกนั้นเหรอ ไม่เห็นเหรอว่าดวงอาทิตย์เป็นไงเขาบอกว่าเพื่อนเราหายไปอยากโดนเกลียดด้วยเหรอ
นายอยากจะพูดอะไรก็เชิญดาวศุกร์แต่เข้าใจตัวเองด้วยว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่นายอยากเป็นหรอก
ชมรมดวงจันทร์ยังกังวลกระวาย
เป็นอะไรไป
ฉันเหรอ เออไม่มีอะไร
บอกเราเถอะไททัน
ฉันแค่คิดนะ คิดว่าถ้าเรื่องที่ดาวเคราะห์หนีไป เป็นเพราะว่าพวกเราล่ะ การปฏิวัติของดวงจันทร์สารระบบสุริยะ หรือพวกดาวเคราะห์แค่ ทิ้งเราไว้
ใช่ ฉันก็สงสัยอยู่
สิ่งที่พวกเราทำมาทั้งหมดก็เพื่อทำให้ระบบสุริยะมันดีขึ้น
ไอโอ
มัน
ผมจำชื่อได้
ก็แค่นั้น
เรารอให้เมทิสกลับมาก่อนเถอะ
อยู่อันนี้ยูโรปา
ว่าแล้วเธอก็
โทไลตัน โอ้โหว่าแล้ว พูดปุ๊บมาปั๊บ มาเร็วจัง
แล้วเจออะไรบ้าง ฉันมีข่าวดีแล้วก็ข่าวร้าย ข่าวดีคือ ฉันออกสำรวจทั้งข้างในและข้างนอกระบบสุริยะ และเจอดาวเคราะห์สองดวง เย้ไปเลย ใครบ้าง ดาวพฤหัสอยู่ด้วยไหม
หรือว่าเป็นเนปจูน
ปะปะปะเป็นยูเรนัส
นั่นแหละข่าวร้าย คือไม่ใช่พวกเขา มีแต่ดาวพุธกับดาวศุกร์
ดาวพุธกับดาวศุกร์เหรอ
เหลือแค่ดาวเคราะห์ที่ไม่มีดวงจันทร์เหรอ
แล้วไม่เหลือดาวเคราะห์ของพวกเราเลย งั้นเหรอ
<laughs> ดาวกัสยักษ์ไปหมดโลกดาวอังคารก็ไป
ดาวอังคารไม่ทิ้งเราเฉยๆหรอกใช่ไหม
เป็นเพราะนายทำตัวน่ารำคาญนั่นล่ะ
<laughs> ไอ้สองคู่นี้ก็ยังปวดไม่เลิก
ฉันไม่ได้น่ารำคาญนะ
ฉันว่าเรารอมาพอแล้วล่ะ ถ้าอยากพักดีแล้วรอดาวเคราะห์ของพวกนายที่นี่ก็ตามสบาย ฉันจะไปหาวงโคจรใหม่และเป็นดาวเคราะห์เอง
ไปซะงั้นอะ เราไม่เชื่อว่าไอโอจะตาม
เฮ้ย คือฉันพร้อมหนุนหลังเธอนะ แต่มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอ
ใช่แล้วแล้วเราไม่ต้องรอกันก่อนแล้ว
ก็แล้วแต่นายจะรอเลยก็แล้วกัน ฉันรอจนเบื่อแล้ว ให้เวลาเราหน่อย เธอนะ ทำไมล่ะ จะเอาแบบนี้เหรอยูโรป้า เราเพิ่งจะได้เป็นอิสระจากดาวเคราะห์ แต่จะไม่ใช้มันเลยเหรอ ฉันแค่ไม่อยากให้ทำอะไรจนกว่าพวกเราจะแน่ใจหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยกันหน่อยเถอะ โอเค พวกเราทุกดวง ฉันซาบซึ้งกับพวกเธอนะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ชมรมดวงจันทร์ ถ้าพวกเราไม่ใช่ดวงจันทร์อีกต่อไปแล้ว
แล้วเอาไงต่อ เราต้องรบกวนทุกท่านรับชมประกาศที่มีผู้จัดทำขึ้นโดยผู้กำกับ
โอเครอบสอง Animator
แล้วกลับเข้าเรื่องกันดีกว่า
เมทิส ได้สำรวจแถบไคเปอร์ไหม ก็ไม่เชิง แล้วทำไมดาวเคราะห์ถึงไปอยู่ที่
จะไม่รู้ แต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้
ฉันรู้ว่าเธอสงสัยหลายอย่าง แต่ถ้าไม่อยากไปก็ไม่ต้องฝืนนะ เดี๋ยวฉันกลับมา
นั่นแหละ โลกอยู่ในแถบไคโป ดูดาวพุธ
ฉันรู้ว่านี่มันโคตรห่วย แต่เราต้องยอมรับความจริงนะ
ขอบตาดำเลย
ช่างมันเถอะดาวศุกร์
เฮ้ยฉันรู้ว่าฉันเคยแกล้งนายมาหลายครั้ง แต่ช่วยเลิกทำตัวแบบนี้จะได้ไหม
นายรู้ไหม ถ้าต้องเจอการรังแกตลอดทั้งวันทั้งคืนทุกๆวัน นายจะรับแรงกดดันไม่ไหว แต่ต้องรู้จักรับมือ นั่นคือฉันในตอนนี้แหละ
แต่ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรใส่นายแล้วนี่
มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นหรอก
นายเห็นฉันเป็นยังไง
อ่าเดี๋ยวนายจะได้กลับคำแน่ถ้ารู้เข้า
อะไรเนี่ย ที่ถามก็เพราะว่าฉันอยากจะรู้นะ
นายแน่ใจนะ
ใช่
ฉันคิดว่าลึกๆนายรู้สึกไม่มั่นคง และไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเองเลย คิดว่าตัวเองเป็นโลกที่ผิดพลาด และนายก็ตั้งความหวังเล็กๆ ว่าตัวเองจะสร้างสิ่งมีชีวิตได้ แต่พอนายเป็นแบบนั้นไม่ได้ นายก็สร้างอีโก้ของตัวเอง โดยเพ่งเล็งที่ฉันและไม่สนใคร เพราะว่าฉันตัวเล็กที่สุด
นายไม่รู้อะไรเลย
อ๋อถ้างั้น
แต่ฉันรู้จักเทอา
อ้าว เอาดาวศุกร์ก็รู้จักนะ จบใช่ไหม
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตาม
โอเคตอนต่อไปตอนที่สาม
ที่ต้องการจะบูรณะ
ข้ามความเดิมไปเลย
ตามหาดาวเคราะห์ที่หายไป
เมทิส โคตรเร็วน่าจะไปถึงแถบไคเปอร์ได้นะไม่ช้า
ใจเย็นไว้เมทิส ไม่มีอะไรน่ากลัวในแถบดาวเคราะห์น้อยที่บางดวงจะใหญ่กว่าเธอมากทั้งนั้น
<laughs>
เฮ้ยตั้งใจตามหาดาวเคราะห์แล้วเผ่นโลด โอเค ไม่มีดาวเคราะห์นอกระบบไม่มีหลุมดำเท่าที่เห็น ถ้าฉันจะไม่ผิดแถบไคเปอร์มีชั้นความยาวที่ หกสิบ หน่วยวัตถุอวกาศจากชั้นใน และชั้นนอกอีก หนึ่งร้อย หน่วย นั่นหมายถึง
แล้วโลกอยู่ตรงไหนเนี่ย
ความกว้างของแถบดาวเคราะห์น้อยคือ ยี่สิบ หน่วยวัตถุอวกาศหรือก็คือ สามพันล้านกิโลเมตรนี่ฉันจะหาดาวเคราะห์น้อยได้ไหมเนี่ย
วิโลกอยู่นี่นิดเดียวเอง
เราต้องรบกวนทุกท่านรับชมบอลทีมีผู้จัด
และทุกๆวิดีโอ
และนี่คือคนที่สมัครแพลทิออน
ถ้านายอยาก
โอเคมาต่อ
นายควรจะระวังปากตัวเองเอาไว้นะดาว
เดี๋ยวสองคนนี้จะ สองดวงนี้เขาจะทะเลาะกันแล้วนะ
ฉันนึกว่านายจะอยากได้ยินสิ่งที่ฉันต้องพูดอีกดาวศุกร์
นายจะว่าฉันยังไงก็แล้วแต่นาย แต่อย่าลากเทอามา
จะทำไมล่ะ
แล้วถ้าโลกกลับมาได้ยินจะทำยังไง นายอยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำ
อะไรกัน นายเข้าใจดีเลยนี่ หรือจะให้ฉันพูดแทนนายล่ะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
นายมันขี้อิจฉาทั้งใจดำและขี้วีนก็เพราะต่อให้นายอยากมีสิ่งมีชีวิตเทอาก็ไม่เลือกนาย
ทะเลาะ ทะเลาะกันแล้ว
หนวกหู
และผ่านมาเกือบ สี่จุดห้า พันล้านปีนายก็ผ่านมันไม่ได้ ตัวนายดาวศุกร์องค์ธิดาแห่งความรักที่ไม่ทำให้ใครๆรักนายได้เลย
โกรธแล้ว โอ้โหเลดหมดโอ้ไม่ช่วยเลยเลดหมด
นี่แหละนาย ตัวจริงของนาย
เอ้านายดีเลิศเลยมากเลยใช่ไหมฮะ
โอ้โห
องค์ธิดาแห่งความรัก
ฉันเหรอ ฉันแค่รู้ว่าต้องทำไง
โอ้ดาวเขาดาวดาวเขาน้อยน้ำแข็งน้ำแข็งอ่ะ โอ้โห โคตรเยอะโอ้โหโคตรเร็วเลยนะ
เป็นอะไรไปไม่เห็นโดนเลยเกิดอะไรขึ้นเล่านี่ดวงจันทร์เก่งกว่านายอีกเหรอ
อ๋อเดี๋ยวได้รู้ว่าดวงจันทร์เป็นยังไง
เอาเอาชิบไปแล้วดาวพุธเพิ่งจะเทพนิดเดียวได้นิดเดียวเอง อุ้ย
นั่นแหละปกป้องเธอจากดาวเคราะห์น้อยไอ้เจิด
นายเดาสิฉันก็มีมวลพอจะเป็นดาวเคราะห์นะ
คงหมุนหมุนหมุนกันเองละ
เอาอ้าอ้า อ้า ฉันเบื่อที่ต้องทนนายรังแกฉันแล้ว ไม่เรียกฉันดีๆล้อเลียนขนาดตัวฉัน
อุ้ย ชูวง อ้าว
เอาความน่าสมเพชตัวเองมาลงที่ฉันฉันพอแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนสีหน้าเฉย
ฉันไม่แคร์หรอกว่าดาวเคราะห์จะเป็นเพื่อนกันแต่ฉันจะไม่เป็นเพื่อนกับแก และชาตินี้จะไม่มีวันเป็นดวงจันทร์ของแก
อุ้ย ทะเลาะกันโคตรหนักเลย
นี่ดาวพุธ
เอาดวงอาทิตย์
นายโยนดาวเคราะห์หินใส่ดาวศุกร์งั้นเหรอ
ใช่ ฉันทำ แล้วรู้อะไรไหม เขาสมควร
ฉลาดมากดาวพุธในดาวเคราะห์หินส่วนมากมีเกาะน้ำอยู่มันจำเป็นกับสิ่งมีชีวิต
ฮะ ฉลาด เอาสังงั้นน่ะ
ยี่สิบแต้มของนายดาวพุธ
ยี่สิบแต้มเอา
พยายามเข้า
เดี๋ยว
สังงั้นน่ะ
นายอยากให้ฉันทำลายพื้นผิวของเขาด้วยดาวเคราะห์หินเหรอ
แล้วดูหน้าดาวศุกร์
แน่นอน
แน่นอน
หนึ่งแต้มต่อการโยนใส่เขาหนึ่งก้อน
ว้าว
ดูเหมือนว่าหน้าที่ในการเป็นดวงจันทร์ของฉันจะมาเข้าแล้ว
แล้วดูหน้าดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ยิ้มแฉ่งเมทิส
โอ้ นี่ก็สักพักแล้ว จะมีใครอยู่บ้างไหมนะ หรือว่าต้องกลับไปบอกข่าวร้าย จะไม่มีดาวเคราะห์จริงดิ
เราใกล้ถึงแล้วอยู่ทางนี้
ฮะ พลูโตเหรอ
เดี๋ยวใครน่ะ
นายบอกพวกเราได้ไงพลูโต
เอ๊ะ อันนี้ดาวพฤหัสปะเนี่ย
แถบไคเปอร์มาตั้งนานนะดาวพฤหัส
ดาวพฤหัส
ฉันไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไง
อู้ดาวพฤหัส
ล่าสุดที่ฉันอยู่แถบไคเปอร์
นี่อยู่นี่พอดี สวยกับ
ตอนนั้น ฉันเพี้ยนไปแล้ว
ฉันว่าการมีเพื่อนอยู่น่าจะช่วยให้เลี่ยง ความฟุ้งซ่านได้
ก็ ดีใจที่นายมาด้วยพลูโต
นี่นายบอกว่าฉันเป็นเพื่อนนายเหรอ
ก็แง่สิ
พูดจริงเหรอ ล่าสุดที่คุยกันตอนปี สองพันหก ช่วงก่อนที่ฉันจะถูกเอาออกจากกลุ่มดาวเคราะห์
โอ้
นี่พวกเราถึงแล้วนะ
ฮะ
นี่เป็นที่สุดท้ายที่ฉันเห็นยูเรนัส เขาไปไกลแล้วล่ะ
ไม่เป็นไร ฉันรู้ว่าเขาไปไหน
ใช่ ฉันเห็นด้วย งั้น ไปเลยไหม
ไม่ปฏิเสธพลูโต แต่ฉันขอตัวต่อตัวกับยูเรนัส
ตัวต่อตัวกับยูเรนัส
ไว้เจอกันทีหลัง โอเคไหมเพื่อน
เออโอเค ก็ก็ดีใจที่ได้คุยกับนายอีกนะ โชคดี
ขอบใจ
ดาวพฤหัสไม่อยากเชื่อว่าจะเจอคุณ พวกดวงจันทร์เป็นห่วงคุณมาก
เมทิส ถ้ามานี่ได้ ไม่ได้ไปเล่นกับดวงจันทร์หรอกเหรอ
ใช่ แต่พอพวกเราไม่เห็นคุณ พวกเราก็นึกว่าเราโดนทิ้งแล้วก็
ใจเย็น โอเค ฉันแค่ตามหายูเรนัส กลับไปบอกพวกเขาทุกอย่างจะโอเคเอง
เดี๋ยวแต่
ฉันต้องไปแล้ว เดี๋ยวจะรีบกลับมา เท่าที่ทำได้เลย
โอ้
หวัดดี
เออเดา
ฉันพลูโต อดีตดาวเคราะห์
เมทิส ดวงจันทร์ที่เร็วที่สุดในระบบสุริยะ
เจ๋ง อะ งั้น เจอเจอกัน
เออตัดมาที่คู่นี้
ได้มากี่แต้มแล้วล่ะ
สี่ร้อยสี่สิบสาม เฮ้ย ตอนนี้ สี่ร้อยสี่สิบสี่
เฮ้ย นี่นายอยากระบายใส่ฉันสินะดาวพุธ
นายไม่ต้องรู้หรอก เฮ้ย
เฮ้ย เอาจริงๆนายพูดถูก
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
เรื่องอะไร
เรื่องเทอา ความขี้โมโห ความไม่สบายใจของฉันทุกๆสิ่งที่มันไม่สมควรแต่ มันจริงทั้งหมด
เทียม
รู้ไหมอะไรที่แย่ที่สุด
อะไร
การทำตัวแย่เพื่อขอความเคารพ ฉันไม่ เป็นตัวของตัวเอง ฉันไม่ชอบที่ฉันเป็นแบบนี้พอมีนายอยู่ใกล้ๆนะดาวศุกร์
ฉันรู้ ฟังนะเราอาจจะมีหลายอย่างที่เราบาดหมางกันแต่ ตอนนี้ เรามีเป้าหมายหลัก
ฉันนึกว่าเป้าหมายหลักนายคือเป็นโลกดวงใหม่
เรามีโลกกันอยู่แล้ว
ดาวศุกร์มันจะกลับใจ
และเราต้องหามัน
เดี๋ยวนายจะออกไปเหรอแล้วดวงอาทิตย์จะไม่
ดวงอาทิตย์มาโมกีเราหมดไม่ได้ถูกไหม
และฉันต้องถ่วงดวงอาทิตย์ด้วยชีวิตฉันเลยนะดาวศุกร์ฉันมั่นใจว่าฉันต้องไปไม่เป็นแน่ๆ
งั้น นายอยากอยู่นี่โยนดาวเคราะห์หินน้ำแข็งใส่หน้าฉันรอว่าสร้างสิ่งมีชีวิตเหรอทั้งเช้าเย็นโคจรรอบตัวฉัน
รู้อะไรไหม ไม่เอาอยู่แล้ว
โอ้ย
งั้นเรามารออะไรอยู่
สรุปก็ไม่เหลือสักดวงเลย สบาย สบายใช่ไหม
ฉันขอโทษนะดวงอาทิตย์ เดี๋ยว เราจะกลับมา
ดูหน้าดวงอาทิตย์
โอเคเมทิส ดาวพฤหัสบอกว่าทุกอย่างจะโอเค เขาไม่ได้ทิ้งเราไปไหน เขาแค่มีหน้าที่ที่ต้องไปหายูเรนัส ไม่มีอะไรมากกว่านั้น แค่กลับไปรายงานทุกอย่างให้ดวงจันทร์ แล้วก็เสร็จสิ้นไป
ใคร
อะไร
ใคร
ฮะ เดี๋ยว
ใครอยู่นั่นน่ะ
เสียงใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่า
หวัดดี
ใช่อย่างที่ผมคิดไหม
เพื่อนเพื่อน
ไม่มีดาวเคราะห์นอกระบบไม่มีดาวเคราะห์นอกระบบ
เดี๋ยวบอกนะว่าใช่ไหม
ไม่มีดาวเคราะห์นอกระบบ
ชัดเจน
เท
ที อาร์ นี่ชัดเจนเลย
ไม่มีทาง
โลก ไม่ที่เจอโลก
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่
จบ โอเค ตอนนี้มีข่าวดี โอเค คลิปนี้มีไว้ประมาณนี้นะ บอกเลยว่าคลิปนี้มีข่าวดี เมทิสเจอโลก ก็ต้องไปรายงานให้ดูจัดรู้แล้ว แต่ไม่รู้ทันหรือเปล่าอ่ะ โอเค ตอนนี้กำลังมัน เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้า น่าจะพรุ่งนี้เลยนะ เพราะงั้น บาย